ขายรถจะขายรถ สวัสดีค่ะ ลูกคุณหนูยูเคนะคะ วันนี้มาขายรถจะขายรถนะคะ ใครสนใจอยากที่จะซื้อรถนะคะ ที่ดิฉันนั่งอยู่นี้นะคะ รถที่รีวิวอยู่ณขณะนี้นะคะ เป็นรถของเชฟทอมค่ะ สาเหตุที่ขายเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่า พ่อนะคะซื้อรถคันใหม่ให้นะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนรถแล้วเนื่องจากว่านะคะ ไม่รู้ว่าพ่อนึกอะไรกันอะไรยังไงใจดีนะคะ ตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะดาวให้ไปไปมามา พ่ออนุมัตินะคะ ให้ซื้อ ให้งบจำนวนหนึ่งเลยก็คือซื้อเงินสดไม่ต้องมาผูกมัดผูกอะไรกับใครนะคะ ก็คือจ่ายทีเดียวจบเลย ดังนั้นเนี่ยการมีรถหลาย ๆ คันเนี่ยในอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าเราไม่มีที่ให้เก็บนะคะแล้วที่สำคัญในเมื่อมันไม่ใช้แล้วก็ขายขายไปเลยนะคะ ที่เธอมันไม่ได้มีเหมือนเมืองไทยโดยเฉพาะในลอนดอนอย่างที่เราอยู่อย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาประกาศขายรถนะจะขายรถนะคะเป็น Mazda นะ ปี 1998 ค่ะนะคะ อายุอานามก็ 22 ปี ใครที่ได้ติดตามกันก็คงจะทราบกันวันแรกตั้งแต่ที่นางเชฟทอมนะคะ สอบผ่านใบขับขี่แล้วก็ได้รถคันนี้ซึ่งเป็นของขวัญนะคะ ที่ได้จากคุณปู่เมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ปีหรือ 2 ปีที่แล้วนั่นแหละปีหนึ่งมั้งปีที่แล้วอะนะคะ ถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละนะ ก็ลองย้อนกลับไปดูเองนะคะ ก็เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือคุณปู่ที่สาเหตุที่ให้รถ คันนี้นะคะ กับเชฟทอมเป็นเพราะว่า เชฟทอมสอบใบขับขี่ผ่าน แล้วก็คุณปู่ก็อายุมากแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าเนาะจะขับรถไปไหนมาไหนมันก็ไม่สะดวกอะแล้วขนาดเดินก็ยังลำบากเลยนะคะพอถึงจุดหนึ่งอะคนแก่เข้าใจปะดังนั้นเนี่ยรถนี้เนี่ยก็เลยเป็นรถที่มีแค่2มือเท่านั้นตกมรดกมาถึงเชฟทอมนะคะ วันนี้ก็ไรเลยคุณหนู UK ก็เอารถมาขายค่ะนะคะ เป็นแม่ค้าขายรถสักหนึ่งคลิป1วันนะจ๊ะ ระยะทางที่ใช้วิ่งมาแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณ 72,000 ไมล์นะคะ หรือว่าคิดเป็นกิโลเมตรแบบไทยๆเนี่ยก็ประมาณ 115,872 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมรถ 22 ปีอะนะ เราเพิ่งจะเปลี่ยนผ้าเบรกได้มาไม่นานนี้เองนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยสำหรับ MOT นะคะหรือว่าภาษีที่เขาจะต้องจ่ายกันในอังกฤษเนี่ยถึงนะคะอีกทีก็นู่นเลยนะคะวันที่ 14 เดือนมกราคมนะคะ ปี 2021 ปีหน้านู่นเลยนะคะ ดังนั้นมีเวลาเยอะแยะที่ให้ขับนะคะ สบายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องต้องต่อ MOT นะจ๊ะท่านผู้ชมขานะคะMOT ภาษาไทยเรียกว่าอะไรแล้วนะ ภาษีอะค่ะนะนั่นแหละ MOT เรียกภาษาไทยเรียกไม่ถูกอะค่ะนะ ที่เขาต้องจ่ายกันทุกปีนะคะ ต้องตรวจสภาพเสียภาษี ตรวจสภาพเสียภาษีนะจ๊ะนั่นแหละ วันที่ 14 มกราคมปี 2021 ค่ะ คือสภาพของรถเนี่ยยังดีอยู่นะคะ ตามที่เห็นเลย สาเหตุที่ขายก็ล้วนๆเลย คือแบบว่าพ่ออนุมัติให้เงินซื้อรถคันใหม่ ดังนั้นเนี่ยพ่อผัวให้เงินซื้อรถคันใหม่แล้วเราจะเก็บไว้ยายอยู่เลยนะคะขาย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 ค่ะ 250 ปอนด์เท่านั้นเองคิดเป็นเงินไทยก็ไม่เกิน 10,000 บาทท่านผู้ชมค่ะ ถูกจะตายนะคะ รถคันนี้ 250 ปอนด์ค่ะ 250 ปอนด์ราคาก็คิดเป็นเงินไทยประมาณไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้มาขายใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ลูกคุณหนู UK ค่ะนะคะ ราคาก็ว่ากันไปมาดูติดต่อกันมาได้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครซื้อก่อนก็ขายก่อนนะคะ ติดต่อมาก่อนก็ขายก่อนนะจ๊ะไม่รอช้าอยู่ใหญ่นะคะทีนี้ขอมาเมาเรื่องรถคันนี้ดีกว่า ในปีค.ศ. 1998 นะคะ Mazda ได้ผลิต รุ่นนี้นะคะ ในปีนั้นออกมาทั้งหมดนะคะ หลายคันเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมีขนาดของตัวถังน้ำมันนะคะ ขนาดของ Engine รถยนต์ที่แตกต่างกันนะคะ ตั้งแต่ขนาด 1.3 ลิตร 1.5 ลิตรนะคะ 1.8 ลิตร แล้วตัวสุดท้ายซึ่งเป็นตัวที่เป็นใช้ดีเซลเนี่ยอยู่ที่ 2.0 ลิตร ขายรถจะขายรถนะคะ 250 ปอนด์ค่ะนะคะ ไม่เกิน 10,000 บาทแค่นั้นเอง โอ้โห รถคันนี้นะคะท่านผู้ชมถูกมากๆ เฮ้ย หยุดก่อนถามว่าทำไมรถอังกฤษถึงถูกจังโดยเฉพาะรถมือสองนะคะ สาเหตุที่อังกฤษเนี่ยรถมือสองถูกเป็นเพราะว่าภาษีรถของอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้แพงเท่าที่เมืองไทยนะคะ เมืองไทยภาษีนำเข้ารถยนต์แม่งโคตรของโคตรของโคตรแพงก็ว่าไปนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนไทยหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยแล้วก็อยากที่จะนำรถของตัวเองที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยกลับไทย แต่มันก็มีกฎหมายอยู่ว่าคุณจะต้องถือครองนะคะ คุณจะต้องเป็นชื่อที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยรู้สึกว่ากี่ปีหน้าเดี๋ยวลองถามนะคะ คนรู้ดีกว่าแป๊บหนึ่งนะคะ ถามคนรู้ดูอ่ะเพื่อนๆจะได้ฟังแล้วก็จะได้รู้เลยนะคะ ก็จะได้ทราบพร้อมๆกันสำหรับบางท่านที่สงสัยเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ที่ไทยเนี่ยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่ตั้งคำถามแล้วยิงคำถามให้ดิฉันมาบ่อยมาก แล้วคุณหนู UK ไม่ใช่ Google นะคะนะดิฉันมาเล่าได้ก็แค่เท่าที่เล่าได้ค่ะ ยังไงก็ Google กันบ้างนะจ๊ะเธอนะคะไม่ใช่ถามตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอย่างนี้ดิฉันก็ไม่ไหวนะคะ โดยเฉพาะ หลาย ๆ ครั้งที่คนมาถามโควิดโควิดเป็นยังไงคือคุณขานะคะ เสพสื่อมากก็บ้งนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ย <laughs> ก็ดูได้ดูที่เขาใช้ชีวิตจริง ๆ เนี่ยนะคะที่ถ้าแชมแนะนำนะคะ เพราะว่าสื่อขายข่าวนะคะ ดังนั้นอะไรที่เป็นดราม่าเนี่ยสื่อชอบนะคะนะท่านผู้ชมนะคะบางทีอย่าไปเชื่อสื่อมากนะจ๊ะเชื่อแล้วก็ดูคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ แต่อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเลอะเทอะไปอ่ะเพราะว่าพวกดราม่าเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวคุยโทรศัพท์ถามก่อนเรื่องเกี่ยวกับรถภาษีนะคะ Hello.
No, I got it wrong. It's 300%
300% for what?
For imported car.
Oh my God 300%นะคะ ภาษีรถนำเข้า What did you say? You said, what about if I own the car in the UK and I want to move back to Thailand? So do I have to pay for import tax or not?
No, but as I say, now you have to prove that the car was yours.
Okay, for how many years?
I think it's 2 years.
อ่าเขาบอกว่าอ่ะแป๊บหนึ่ง
I have to,
I make a video at the same time โอเคนะคะเขาบอกว่าสมมติว่าถ้าแชมถือเป็นเจ้าของที่เนี่ยแชมจะต้องเป็นเจ้าของรถนะคะ แล้วจะต้อง proof จะต้องโชว์ที่เมืองไทยเนี่ยให้กรมศุลกากรได้เห็นว่า เฮ้ย คุณเป็นเจ้าของในระยะเวลา 2 ปีนะคะ ดังนั้นจะเลยจะไม่ต้องจ่าย tax นะที่เมืองไทยภาษีนำเข้า But if you own like 6 months or less than a year, that mean less than 2 years, that mean you have to pay for the import tax, yeah?
Yeah.
โอ้แม่เจ้านะคะ300% What about cars that made in Thailand, Toyota or anything that we have factories in Thailand? Why it's still expensive, darling, compared to the UK or somewhere else in Europe?
Google it, darling. I don't know.
อ๋อ Google it อ๋อโอเค Google it เห็นไหม Google it พอ Google it นะคะแป๊บหนึ่งขอ Google เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเมืองไทยภาษีนะคะ รถยนต์มันแพงอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับภาษีภาษีเลยค่ะนะคะ ตอนที่เราอยู่ไทยเราไม่รู้หรอกนะ เราคิดว่าเฮ้ยเธอ ราคาเนี้ยมันก็ปกติแต่พอเรามาอยู่ต่างประเทศเราเห็นว่า เฮ้ย รถคันนี้ที่ดิฉันมาขายเนี่ย250ปอนด์หมื่นเดียวเนี่ยเธอจ๋านะคะ ซื้อเมืองไทยซื้อไม่ได้นะคะ ราคาหมื่นเดียว ซื้อไม่ได้นะจ๊ะไปขายเมืองไทยไม่รู้เท่าไหร่เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาอย่างรถคันนี้เนี่ยรถคันนี้ที่ฉันมานั่งขายเนี่ยเมืองไทยไม่รู้เท่าไหร่คอมเมนต์กันมานะคะ แต่รู้ว่ารถเก่าๆนะคะรถพระเจ้าหาว 20 ปีที่เมืองไทย 20 กว่าปีเนี่ยราคาก็เป็นแสนแล้วนะคะ อย่างโตโยต้าอย่างเนี้ยเท่าที่ ก็นะคะ เท่าที่ได้ทราบมานะเพื่อนๆนะ แต่อย่างว่าค่ะภาษีแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่อังกฤษเนี่ยมันจะไปแพงเรื่องที่จอดโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดโอเค ราคาที่จอดมันอาจจะถูกที่มันอาจจะมีให้จอดเยอะแยะ แต่ถ้าอยู่ในลอนดอนอย่างเนี้ยค่าจอดรถก็แพงนะคะ นู่นนี่นั่นแพงหมดค่ะ And the insurance and the car
My insurance is about £180 a year.
อ้าวเขาบอกว่าประกันของเขาเนี่ยอยู่ที่ 180 pound a year, yeah?
Yes, but
อ๋อ hang on one second เขาบอกประกันของเขาเนี่ยอยู่ที่180 ปอนด์ต่อปีนะคะ 180 ปอนด์ต่อปีก็ calculate 180 pound a year ประมาณ 7,200 บาทนะคะ ที่เขาจ่ายทุกปี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่ออายุของคุณมากขึ้นนะคะ ประสบการณ์ในการขับรถมากขึ้นภาษีนะคะ MOT อะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อโอเค ค่าตรวจสภาพเสียภาษีเนี่ยมันจะมี standard ของมันแล้ว แต่เรื่องของค่า insurance ค่าประกันน่ะนะคะ รถยนต์พรบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยแหละเออเรียกไม่ถูกหรอกค่ะ ก็คือตามอายุของการขับรถน่ะนะคะ ถ้าเด็กเนี่ยจะต้องจ่ายเยอะ and if you are younger than 25 or something, you have to pay a lot more for the insurance, yeah?
Sure, you have to be 17 to drive a car in England. And if you pass yourself to 17, they want thousands of.
Oh, 17? So you have to be 17 to be able to drive the car?
Yes.
โอเค ที่อังกฤษเนี่ยนะคะ จะต้องอายุ 17 ปีขึ้นไป Are you sure? I thought 18, darling.
No, 17.
อ๋อ 17 17 ปีนะคะ อายุต่ำกว่า 17 ปีนี่คือ illegal นะคะ แต่ 17 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถขับรถได้ but you have to pay a lot of money for the insurance.
Sure. Same as if you're 80 years old.
ค่ะ ถ้าเกิดว่า
You have to,
80 ขึ้นไปก็เหมือนกันค่าinsurance ของรถยนต์ก็จะแพง เพราะว่าความเสี่ยงมันสูงนะคะ เด็กแล้วก็คนแก่นะจ๊ะ อืม
It's very expensive again. It's like being a teenager again.
อ่าโอเค like be teenager again นะคะ like being โอ้แม่เจ้านะคะ เหนื่อยจังเลยอะเรามานั่ง present ขายรถนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะนะคะ Thank you, darling. Anything what would you like to say about car? Anything else?
But I mean, labour's a lot cheaper in Thailand to work on cars, and also you don't have snow or ice in Thailand, so you don't put salt on the road. Salt causes rust on cars.
อ่าโอเคนะคะ เกลือทำให้ car มีสนิมอย่างอังกฤษอย่างเนี้ยก็คือเขาบอกว่าเวลาที่ถนนเนี่ยนะคะ ในช่วงของหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีไอซ์นะคะ มันจะมีไอ้น้ำอ่ะนะมันก็จะ turn มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เกาะอยู่บนพื้นถนนดังนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้เกลือนะคะโรยนะ นะคะ ดังนั้นเกลือเนี่ยมันทำให้รถเป็นสนิม
Yeah, so cars in Thailand generally aren't rusty, are they?
Yes, car can be rusty in Thailand, darling.
Well, it can be rusty in Thailand, but the reason most cars go rusty in England is because of the salt they put on the roads.
Okay. ถ้าเกิด
But also to get it fixed, a car fixed in Thailand,
อืม
like, to get it resprayed and reupholstered, like the Toyota was, would have cost maybe 3,000, 4,000 in England.
โอเค
So, and it cost what, 800?
โอเค ก็คือในการซ่อมรถอะที่ไทยอะราคาซ่อมรถนะคะ จะถูกกว่าที่อังกฤษนะคะ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆถ้านะคะ รถเนี่ยนะ ถ้ามัน MOT ถ้าแบบว่าต่อสภาพเสียภาษีแล้วคุณมันหมดไปแล้วอะนะ MOT มันหมดอายุไปแล้วพรบหมดอายุไปแล้วเนี่ย แล้วคุณมาจอดซีซัวเนี่ย รถโดนลากนะจ๊ะ โดนลากไปทำลายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารถคันนี้ขายไม่ออกนะคะ 250 ปอนด์เนี่ย ก็จะส่งไปที่ Scrap My Car นะคะ ก็จะเป็นเว็บสำหรับพวกที่เอารถไปทำลายนะคะ แล้วเขาก็เสนอให้นะคะ เท่าที่ฉันได้โทรไปหลาย ๆ ที่ด้วยกันเนี่ย สูงสุดเขาก็จะอยู่ให้แค่ประมาณ150 ปอนด์เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆ คือมันน้อยมากอะนะ150 ปอนด์อะคิดดูสิ 150 pound อะแล้วบางเว็บไซต์ให้แค่100ปอนด์เองอะซึ่งเพื่อนๆ เราขาย 250อะจริง ๆ แล้วอะ150 ปอนด์มันแค่ 6,000 บาทแค่เนี้ยเขาเอาไปทำลายนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าลองดูในอินเทอร์เน็ตซื้อในอินเทอร์เน็ตดูเนี่ย ราคามันแพงมากกว่านี้อยู่แล้ว นี่เราแบบว่าขายโละทิ้งอะนะ แล้วมันก็ยังในสภาพดีอยู่ถ้าเกิดว่าขายได้ก็คือขายจ้ะ แล้วก็จะมารายงานนะจ๊ะ แต่ที่แน่ ๆ เนี่ยก็เดี๋ยวจะลองนะคะลงใน Marketplace นะคะใน Facebook แล้วก็ในอินเทอร์เน็ต หลาย ๆ เว็บนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีฝรั่งสนใจอยู่แล้วเชื่อเหอะเดี๋ยวต้องขายออกเพื่อนๆวันนี้ก็มาเมาแค่นี้นะคะ ถือโอกาสได้มาฝึกวิชาขายรถจะขายรถนะคะ10,000เดียวเองถูกมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าส่งไปไทยก็โดนภาษีเยอะนะคะ